โรงเรียนชุมชนบ้านจัววิทยา ร่วมกับโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษา ภูมิใจนำเสนอ รายงานสรุปผลกิจกรรมการทดลอง บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ประจำปีการศึกษา 2566 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีทั้งหมด 8 กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมที่ 1 เรื่องไม่เห็นไม่ได้ยิน จากการจัดกิจกรรม พบว่านักเรียนสามารถสังเกตและอธิบายความสำคัญของตาและหูที่สะท้อนความสำคัญของการใช้ประสาทสัมผัสในชีวิตประจำวัน โดยตาใช้มองดูสิ่งต่างๆ และหูใช้ฟังเสียง นักเรียนสามารถออกแบบวิธีการสื่อสาร เมื่อตาและหูไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ ซึ่งถ้าหากตาและหูไม่สามารถทำหน้าที่ได้ตามปกติ จะส่งผลให้การทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันยากหรือลำบากขึ้น ดังนั้นจึงต้องมีการใช้วิธีการอื่นในการสื่อสารแทนการพูดหรือการฟังเสียง และนักเรียนสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่น และรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นได้ กิจกรรมที่ 2 เรื่องลายนิ้วมือ จากการจัดกิจกรรม พบว่านักเรียนสามารถสังเกตบอกลักษณะของลายนิ้วมือ และเปรียบเทียบปลายนิ้วมือ แต่ละนิ้วของตนเองได้ นักเรียนสามารถสังเกต เปรียบเทียบ และระบุความแตกต่างของลายนิ้วมือของตนเองกับผู้อื่นได้ นักเรียนสามารถอภิปรายและลงข้อสรุปเกี่ยวกับลายนิ้วมือของแต่ละบุคคลได้ และนักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรม และมีการต่อยอดกิจกรรมนักสืบลายนิ้วมืออีกด้วย กิจกรรมที่ 3 เรื่องโครงกระดูก จากการจัดกิจกรรม พบว่านักเรียนสามารถบอกรูปร่างของกระดูก แขนและมือของมนุษย์ได้ บอกความแตกต่างของกระดูกแขนและมือจริงกับแบบจำลองที่สร้างขึ้นได้ สามารถวัดความยาวของกระดูก แขนและมือของมนุษย์ได้ สามารถสร้างแบบจำลองแขนและมือได้ และนักเรียนสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นและรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น กิจกรรมที่ 4 เรื่องการปรุงรส จากการจัดกิจกรรม พบว่านักเรียนสามารถอธิบายการใช้ประสาทสัมผัสในการรับรสได้ สามารถบอกรสชาติต่างๆ ของน้ำซุปได้ สามารถสังเกต ทดลอง และอธิบายวิธีการแก้รสชาติของน้ำซุปได้ และนักเรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม กิจกรรมที่ 5 เรื่องการทดสอบความรู้สึก จากการจัดกิจกรรม พบว่านักเรียนสามารถบอกความรู้สึกของตนเองได้ สามารถสังเกตและเปรียบเทียบการรับความรู้สึกของผิวหนังบริเวณต่างๆ ที่ฝ่ามือได้ และนักเรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมและช่วยเหลือเพื่อนๆ กิจกรรมที่ 6 เรื่องความสูงของฉัน จากการจัดกิจกรรม พบว่านักเรียนสามารถบอกหน้าที่และประโยชน์ของกระดูกมนุษย์ได้ สามารถวัดความยาวและเปรียบเทียบความยาวของเท้ากับความสูงของร่างกายตนเอง โดยใช้หน่วยวัดที่เป็นเท้า และหน่วยวัดที่เป็นมาตรฐานได้ และนักเรียนสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่น และยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นได้ กิจกรรมที่ 7 เรื่องมือยาง จากการจัดกิจกรรม พบว่านักเรียนสามารถอธิบายหน้าที่ของกระดูกมือของมนุษย์ได้ สามารถสร้างแบบจำลอง และอธิบายความสัมพันธ์ของลักษณะและหน้าที่ของกระดูกมือ โดยมือที่มีกระดูกสามารถถือสิ่งของได้ แต่มือที่ไม่มีกระดูกไม่สามารถทำได้ และมือยางมีรูปร่างเหมือนของจริง แต่นิ้วของมือยางยังไม่สามารถหยิบสิ่งของได้ดีเท่ามือจริงที่สามารถงอได้ และนักเรียนสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่น และยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นได้ กิจกรรมที่ 8 เรื่องการได้รับกลิ่น จากการจัดกิจกรรม พบว่านักเรียนสามารถอธิบายการใช้ประสาทสัมผัสในการดมกลิ่นได้ สามารถบอกแหล่งที่มาหรือต้นตอของกลิ่นได้ สามารถทำการทดลองการได้รับกลิ่นได้ และนักเรียนสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่น และยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ